ทั้งสามท่านเนี่ยมาในแต่ละช่วงสามช่วงทำไมถึงได้กลับมาเป็นครั้งที่สามแล้วกลับมาเป็นเอกอัครราชทูตเลยเป็นเป็นแผนที่วางเอาไว้ล่วงหน้าว่าแต่ละท่านจะมาก่อนในตำแหน่งนี้ กลับมาและจะมาตำแหน่งสูงสุดที่นี่หรือว่าเป็นความบังเอิญท่านสำหรับท่านทูตอ่ะ
มันไม่แน่นะฮะที่เราจะกลับมาของสำหรับกระทรวงการต่างประเทศอังกฤษมันไม่แน่เลย
อืม อืมครับ
ถึงแม้ว่าเราอาจจะพูดภาษาไทยได้นะครับไม่ไม่ได้หมายความว่า
ครับ แต่ได้กลับมา
ผมสามารถจะกลับมาเป็นทูตนะฮะทที่นี่แล้วก็มีโชคดีที่ผมกลับมาเป็นเป็นทูตที่นี่แต่พูดภาษาท้องถิ่นนะครับ
อืม ครับ ครับ
ก็ก็เป็นประโยชน์มากนะฮะ
พอดีผม จบโทที่สิงคโปร์
ครับ
และ ตำแหน่งทูตที่นี่ก็
ว่าง
ว่างอยู่
อื
และพอดีผม
ม
ก็มีความปรารถนาที่จะมา เป็นทูตที่นี่
ครับ
และพอดีเจ้านายก็บอกว่าไอ้คนนี้มาเหมาะสม
อื
ก็
ม
สั่งให้มา
ได้จังหวะพอดี
ได้จังหวะพอดี
อืมแต่ท่านทูตบอยส์เนี่ยมา ในช่วงที่ครั้งแรกมาเป็นที่ปรึกษาและครั้งที่สอง
อุปทูต
อุปทูตคือเบอร์สองตอนก่อนน่าจะกำเป็นเอกอัครราชทูตที่นี่อยู่อินโดนีเซีย
ครับผม
ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ตอนนั้นตื่นเต้นเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายเนี่ย
ครับ ครับ
ขอกลับมากรุงเทพหรือว่า เขาส่งมา
เอ่อจริงๆนะเขาเลือกผมมากรุงเทพ ก่อนที่ผมไปจาการ์ตา แต่เขา
อ้าวเหรอ
เปลี่ยนใจส่งผมไปที่จาการ์ตา
เพราะ
เพราะฉะนั้นเขาอยากจะใช้ผมที่นั่นแค่นั้น
เพราะตอนนั้นมี
ยังยังท่านทั้งสองนะฮะเราไปเป็นหน้าที่เป็น หน้าที่ของทูตนะฮะที่จะไปที่เขาจะสั่งนะฮะ
อืม ครับ อืม
แต่คิดว่าหลังจากที่ผมอยู่ที่นั่นสามปีเขาก็ ให้ผมมาที่นี่เนี่ยเพราะว่าเขารู้ว่าผมรักประเทศไทย
อืม อืม เราต้องแสดงยังไงถึงรักประเทศไทย
สนใจ
อืม
แล้วก็ยังเรียนเรื่องวัฒนธรรมสังคมประเพณีไทยทุกวันเลย
แล้วตอนอยู่
ยิ่งเรียนยิ่งโง่นะจะบอกให้
<laughs> ยิ่งโง่จริงหรือเปล่าท่านทูต <laughs> ยิ่งเรียนยิ่งโง่บอก
นะ
อืม
เพราะอะไรเพราะว่ามันมีต้องรู้อีกมากมายอืม
มันลึกซึ้งมากเลยลึกซึ้งมากเลย
สุภาษิตจีน มีคำหนึ่งว่า
ครับ
คุณฉลาดนั้น ยากที่จะเป็นคนโง่ได้ ผมว่าท่านทูตบอยส์
อืม
เห็นว่าตัวเองเป็นคนโง่แสดงว่าฉลาด
อ๋อนี่นักการทูตคุยกันอย่างนี้เหรอ
นักการทูตอาชีพเลยนะคนนี้นะ
อ่า <laughs>
ยอดเยี่ยมเลย
นั่นนะถ้าถ้า
ฝีมือเก่งนะ
ถ้าท่านทูตบอยส์ในฐานะเป็นนักการทูตด้วยเจอนักการทูตจางเนี่ย แสดงความชื่นชมอย่างเงี้ยเวลาจะต้องตอบกันในฐานะการทูตตอบยังไง
เราเล่นกันอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าเราเป็นเพื่อน ท่านผู้ชมอาจจะงงนะฮะว่าเราเจอกันที่ไหนก็ได้เราจะใช้ภาษาจีนหรืออังกฤษกันไหมไม่
อืมเราใช้เราใช้
ภาษาไทย
ภาษาไทยเ
ภาษา
ภาษา
พราะ
ไทย
ไทย
ว่าทูตคนอื่นจะได้ฟังไม่รู้เรื่อง
อ่า
yeah
<laughs>
รวมทั้งเดวิด
เว้นแต่ที่เมืองไทยนะใช่
แล้วเวลาท่านทั้งสามเจอกันในงานเนี่ยพูดภาษาไทยหรือเปล่า
ไทย
ภาษาไทยครับ
ครับ
แล้วทูต
ใช่ภาษา
อ่า
ทูตคนอื่นที่เขาฟังไม่รู้เรื่องเขาจะเอ๊ะอะไรกัน
อื่นก็ฟังก็
เขาเกลียดมากเลย
เนี่ย
อ่า
ครับเราจะไม่รู้ครับ
เขาเขาเขาอาจจะสงสัยหรือเปล่า
ว่าคุยเรื่องเขา
เรื่องมีมีมีความลับ
นินทาเขา
แต่ว่าที่ผมงงก็คือว่าท่านทูตจีนกับท่านทูตอเมริกันเนี่ย หลายๆครั้งเนี่ยรัฐบาลของท่านทั้งสองจะมีเรื่องที่ปะทะกันไม่ถูกกัน แต่ว่าอยู่ที่เมืองไทยดูเหมือนมันจะไม่สนใจว่ารัฐบาลปักกิ่งรัฐบาลวอชิงตันมีเรื่องอะไรกันจะทะเลาะอะไรกันยังไงแต่ว่าทูตสองทูตเจอกันก็ยังจะต้องทักทายแบบเพื่อน
ยังไม่ได้ทะเลาะกันสักครั้งเลย
อ่าไม่เคย
ยังพูดถึง
เรื่องธรรมดา
ยังยังนะ
ภาษาไทยนะ
อ่าอ่า
ยัง
ครับผมว่าเรื่องธรรมดา
อืม
เออลูกเนี่ย สับสน ซับซ้อนมาก
ครับ
ความ ความเห็นที่มีความแตกต่างกัน
อืม
ในปัญหาในปัญหาบางอย่างนั้นก็เรื่องธรรมดา
ครับ
แต่ผมรู้สึกว่าเราในปัญหาหลายประเด็นด้วยกัน
ครับ
ที่มีมีความนึกคิด มีทัศนะเช่นเดียวกันมีผลประโยชน์ร่วมกัน
อืม อืม ครับ
เราสามารถที่จะมีความร่วมมือกันได้
อืม
ในปัญหาบางประเด็นถ้าเผื่อมีความแตกต่างกันแล้วก็พูดตรงไปตรงมาและทำความเข้าใจกัน
อืม
ก็ทำงานด้วยกันได้
แต่ว่าในหลายๆครั้งก็แรงพอสมควรนะครับมีการประท้วงมีการใช้วาจาที่ดุเดือดเนี่ย ท่านทั้งสองเจอกันเนี่ย พูดกันยังไง
ไม่เคย
ไม่เคยเจอกันตอนนั้น
หลบพยายามหลบใช่ไหม
ลบลบ
แล้วก็อย่างอังกฤษอ่ะ
เราอาจจะได้รับคำสั่งจากวอชิงตันลอนดอนปักกิ่งนะครับบอกว่า
อืมอืม
ทำหน้าที่เลย
ต้องบอกอย่างนี้
อืมอืม
แต่เราอาจจะไม่ใช่พูดอย่างนี้เราอาจจะไม่ใช่พูดตรงนะ
อืม
อาจจะ พูดรอบรอบ
อ้อม
คนนี้กำลังจะเกษียณเร็วๆนะ
เรื่องใช่ไหมครับ
พูดได้อย่างนี้เลยนะ
ใช่ฮะ
คนที่ทูตที่ใกล้เกษียณนี่พูดอีก
คือ
พูดอะไรก็ได้เปิดอกเปิด
อย่างได้ พูดอะไรก็ได้
อะไรก็ได้
ใจเลยนะ
อีกหกเดือนต้องระวังนิดหน่อย
อ่า หน้าที่ของเราเนี่ยก็คือพยายามที่จะส่งเสริมให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
อืม
อืมฮึ
สหรัฐก็ตามอังกฤษก็ตามจีนก็ตาม
อืม
ครับ
กับประเทศไทย
ประเทศไทย
อืมฮึอืม
อ่านี่คืออันดับหนึ่ง
ครับ
แต่อันดับสอง เอ่อเราก็มีหน้าที่เช่นกันที่จะส่งเสริมให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราทั้งสามประเทศ
อืมฮึ
ให้ให้ให้มีความก้าวหน้าต่อไปให้กระชับ
ครับ อืมฮึ
ความร่วมมือกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นมันไม่ขัดกัน
อืมฮึ
ถ้าเผื่อมีความจำเป็น ที่เราทั้งสองคนหรือเราทั้งสามคนมามาคุยกันในเรื่องปัญหาใดปัญหาหนึ่ง
ครับ
เราก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งที่จาก ปักกิ่งก็ตามวอชิงตันก็ตาม
อืมฮึ
ลอนดอนก็ตามเราต้องปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐบาล
อืม ครับ
นี่ไม่ต้องมีปัญหา
แต่ความที่เราเป็นเพื่อนกันเนี่ยเราก็จะพูดเล่าให้ฟังว่าอืมอืม
ครับ ในฐานะที่เป็นเพื่อนกันแล้วก็พยายามที่จะทำความเข้าใจ
ครับอืม
ทำความเข้าใจกัน
อืม
พยายามที่จะทำให้มัน ปรากฏเป็นจริงขึ้นให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้
ครับผมยกตัวอย่างตอนวันที่สิบเก้ากันยาเกิดปฏิวัติในเมืองไทยท่าทีจากวอชิงตัน ไม่เอาไม่ได้นี่เป็นการปฏิวัติ รัฐบาลอเมริกันเห็นด้วยไม่ได้รัฐบาลอังกฤษก็มีท่าทีคล้ายกันว่าอันนี้เราไม่สามารถจะเห็นด้วยได้นี่เป็นประชาธิปไตยรัฐบาลปักกิ่ง บอกว่าเป็นเรื่องภายในของประเทศไทย เรา ไม่มีความเห็นคัดค้าน ฉะนั้นท่านทั้งสามเนี่ยจะมองปัญหาเกี่ยวกับไทยท่านทั้งสามเป็นทูต ของประเทศของท่านประจำประเทศไทย เห็นไม่ตรงกัน แล้วเจอกันเรื่องนี้คุยกันไหม
ใช่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะฮะ
อืม น่าเรา
แน่นอน
ใช่แน่นอนนะครับ
อ่าเราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ไม่เป็นไร
เออ
อืม
เออเราต่างคนต่างปฏิบัติตาม นโยบายของรัฐบาลเรา
ครับ
แต่ส่วนเอกชนนั้นเราสามคนเราเจอกันเราเราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เราคุยกันได้
อืมฮึอืมฮึอืม
นี่รู้สึก ไม่ไม่น่าจะเป็นอุปสรรค
ไม่มี
อ่าไม่น่าจะเป็นอุปสรรคไม่มี
อืมแต่ว่าสำหรับไทยจะมองว่าระหว่างจีนอเมริกาหรือแม้กระทั่งกับอังกฤษหรือว่ายุโรปเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
จะ เล่น เกมการทูตที่แตกต่างกันไปจะได้ประโยชน์ที่แตกต่างกันไปเราก็จะมองจีนแบบหนึ่งว่าเออเรื่องนี้หรือว่าฝ่ายคมชเนี่ยฝ่ายที่ก่อปฏิวัติว่าเออจีนเนี่ยเป็นมิตร แต่มองอเมริกันมากันไม่ค่อยเป็นมิตรอะไรมองอังกฤษอังกฤษก็ไม่ค่อยเข้าใจเราเท่าไหร่ ก็จะมี
ผมไม่เห็นด้วยนะ เขาเข้าใจว่าวอชิงตันจะไม่มีวันที่จะยอมรับว่าจะมีการรัฐประหารอย่างนั้น
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเขาเข้าใจนโยบายของเรา แต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่เป็นมิตรไม่ได้เลย
หมายความว่า
อืม
อืม
เขาเข้าใจจุดท่าทีของอเมริกา
เป็นมิตรมิตร ประชาชนอเมริกันประชาชนไทยและรัฐบาลทั้งสองยังเป็นมิตรอยู่
อืม อืมอืม
แม้ว่าเราอาจจะขัดแย้งบางอย่าง
อืม
ทาง
เขาบอก
ทฤษฎี
ครับ
อะไรอย่างนี้
เขาก็ถามว่ารัฐบาลอเมริกันเข้าใจคมชหรือเปล่า ที่ต้องทำปฏิวัติที่จำเป็นต้องทำปฏิวัติที่เขาว่าอย่างนั้น
นี่นี่ ไม่ได้พูดเล่นนะนี่คือนี่คือหน้าที่ของทูตที่ประจำในประเทศไหนก็ได้
อืม ครับ
คือจะอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศนั้นให้
ครับ
รัฐบาลของ นักการทูตคนนั้นเข้าใจโดยที่ ไม่ได้ ไม่ได้ดูเหมือนกับว่าเห็นใจประเทศนั้นมากเกินไปจนกระทั่งถึงลืมว่าเขามาจากประเทศอะไร
ไม่เป็นเป็นเรื่องที่เราต้องเป็นคนกลางใช่ไหมครับ
ครับ
เอ่อคนกลางเพราะว่า
กลางได้ตลอดเหรอ
ใช่ตลอดนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องภายในประเทศนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมอธิบายว่าผมต้อง เข้าใจ
อืม
เอ่อความคิดเห็นของคนไทยและคนไทยทุกฝ่ายนะฮะ
นั่นสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝ่ายเดียวนะ
ใช่อืม
ต้องพูดกับทุกคนนะฮะเข้าใจความคิดเห็นของทุกๆคนนะครับ
ใช่ อืมอืม
แล้วก็คนไทยด้วยต้องเข้าใจความคิดเห็นของเรา
ใช่
ของประเทศเอ่อของของประเทศเอ่อยุโรปสหรัฐและจีนด้วยนะครับ
ครับ ครับอืมครับอืมตรงนี้ยากไหมท่านทูตจางที่เราเป็นตัวแทนของรัฐบาลเราแต่ขณะเดียวกันเราก็เข้าใจเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในเมืองไทย
อ่า
แต่เราไม่เข้าใจนะ
ครับ
<laughs> ใช่
ไม่เข้าใจใช่ไหม
ผมเข้าใจ
อย่าไปพูดว่าเราเข้าใจนะ
บางคนบอกว่าโอ้เออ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 คุณเดวิดอยู่อยู่ที่เมืองไทยนานแล้วต้องเข้าใจประเทศไทยคนไทยใช่ไหมครับผมบอกว่าผมเข้าใจว่าผมไม่เข้าใจจริงๆนะเพราะ
ใช่
ยิ่ง
ว่าเป็น
งง
อยู่
ฝรั่ง
เหมือนกัน
ยิ่งงง
เป็นฝรั่ง
ยิ่งงงใช่ไหม
ครับ ครับ
ถ้าถ้าทูตจางล่ะลำบากใจไหม
ครับผมว่าไม่ขัดกันครับ
อืม
การที่จะเป็นผู้แทนของประเทศจีน
ครับ
และพยายามที่จะทำความเข้าใจต่อประเทศไทย
อืม
ประชาชนคนไทยให้มากที่สุด
ครับ
มันไม่ขัดกัน
อืม
ก็ เนื่องจาก เราเป็นผู้แทนของประเทศจีน
ครับ
เป็นผู้แทนของรัฐบาลและประชาชนจีน
ครับ
เราก็ต้องพยายามที่จะ ทำความเข้าใจ กับทุกสิ่งทุกอย่างการเมืองวัฒนธรรมการศึกษาวิทยาศาสตร์
อืม
ทุกอย่างของประเทศไทยให้มากที่สุด
ครับอืม
จึงสามารถที่จะทำหน้าที่ได้ดีที่สุดผมโชคดีครับคือประชาชนคนจีนกับประชาชนคนไทย รักใคร่รักใคร่กันมาก
มีความสนิท
มีความสนิทสนมมีการมีความใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงเอออืมอืมอืม ครับ
และ มีความปรารถนาอันเดียวกันที่จะส่งเสริมให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้ดีที่สุด
ครับ
ให้มีความร่วมมือได้ ดีที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้น ทุกอย่างที่ผมทำไปนั้นผมรู้สึก ไม่เพียงแต่สอดคล้องกับ ผลประโยชน์และความปรารถนา
ครับ
ของประเทศจีนเท่านั้นและก็ของประเทศไทยด้วย
อืม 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 คน ไทยก็เฝ้ามองว่าใครจะไปแสดงความยินดีกับนายกคนใหม่ก่อนตกลงใครไปก่อนครับลงท้ายท่านทูตบอยส์ไปก่อนใช่ไหม
เอ่อมันขึ้นอยู่กับ definition นะฮะเพราะว่าท่าน
วันเดียวกันเหรอ
ไม่ใช่เพราะว่าท่านไปให้
ศาลแสดงความยินดี
จดหมายจากปักกิ่งก่อนเ
ครับ
อืม
พราะว่าฝากกับ
ครับ
ท่านประหลาดใช่ไหม
ใช่
ครับ
ผมพบกับนายกก่อนท่านทูตจีนเพราะว่าผมจะรีบกลับไปสหรัฐวันรุ่งขึ้นแค่นั้น
อืม ก็เกิดการตีความและ
ไม่ถือไม่ถือครับไม่ถือครับ
ไม่ ไม่
ไม่ใช่เรื่อง
จังหวะการทูตตอนนั้นเนี่ยสำคัญเขาจะมองว่าประเทศไหนไปแสดงความยินดีกับนายกใหม่มากน้อยแค่ไหนถ้ากับยอมรับการ ปฏิวัติครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนท่าน
อย่าอย่าไปคิดมากนะสุทธิชัย
คนไทยคิดนะ
ใช่คิดมากเกินไป
คนไทยคิดนี่
เราเองเราไม่ได้คิดอย่างนั้น
ครับผมก็เห็นด้วยครับจะจะก่อนหรือหลังสักวันสองวันสามวันสี่วันไม่สำคัญเท่าไหร่
ใช่ครับ
ไม่สำคัญเท่าไหร่สำคัญอยู่ที่ว่า คือรัฐบาลและประชาชนของทั้งสองประเทศ
ครับ
จะเข้าใจมากน้อยแค่ไหน
อืม
และ และเรามองอนาคต
ครับ
ตั้งใจที่จะ ที่จะแสดงบทบาทในการที่จะ
อืม
รักษาไว้ซึ่ง ความมั่นคง และการพัฒนา
ครับอืม
ของความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ
อืมอืมครับอืม
เท่าไหร่